สวัสดีค่ะ พิมพ์พรสวรรค์จักรราศีนะคะ กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับพิมพ์คนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ถึงแม้วันนี้จะดูสวยขึ้นผ่องขึ้นไม่รู้เป็นเพราะ ใหม่หรือเปล่านะ นะวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับพวกเราพิจิกค่ะหรือผู้ที่เกิดในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมลัคนาราศีพิจิกจะเป็นยังไงในเดือนสิงหาคมแบบนี้ ถ้าคุณทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีไปเลยจะได้แม่นยำมากๆเลยนะคะลัคนาพิจิกเนี่ยเป็นคนธาตุน้ำพิมต้องบอกว่าพอเป็นคนธาตุน้ำเนี่ยในช่วงเวลาเนี้ยนะคุณก็จะรู้สึกเลยว่าฉันเนี่ยเหมือนน้ำร้อนแล้วนะฉันอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นตลอดเวลาเลยคิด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 แต่อย่างที่บอกไงพิจิกเนี่ยนะคิดไว้หลายอย่างมากคิดไว้108เนี่ยสัก8อย่างเนี่ยในเวลาเนี้ยขอให้ได้ทำเหอะมันเหมือนเราจัดการอะไรในชีวิตของเรายังไม่ลงตัวสักอย่างมันเหมือนมีอะไรมาติดมีอะไรมาปิดมีอะไรมาทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะมีสมาธิอะไรเลยนะที่ฉันจะไปลงมือทำอะไรในเวลาเนี้ยเอานะในเดือนนี้เป็นเดือนกัมมะที่คุณต้องลุยแล้วแหละมันไม่มีเวลาแล้วแหละเราจะต้องลุยลุกของการลุยในเวลานี้เราจะลุยแบบชนิดที่ว่าเราต้องมั่นใจ มันนามันโหนกไปเลยคุณไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายในเวลานี้อย่าได้สูญเสียความมั่นใจเด็ดขาดแนะนำนะในเดือนนี้เนี่ยนะเป็นเดือนกัมมะที่พิมพ์ต้องบอกว่าลุยในเวลานี้มีชัยมากกว่าครึ่ง ลุยในเวลานี้คุณจะได้โอกาสมากกว่าทุกคนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นถ้าเรายังนิ่งอยู่ยังเงียบอยู่หรือยังได้แค่คิดอยู่และยังไม่ลงมือทำมันเสียดายนะจ๊ะเพื่อนจ๋า มาเลยค่ะเริ่มต้นเลยค่ะในวันที่3สิงหาเลยค่ะคุณ3สิงหาดาวพุธ เดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะดาวพุธดวงนี้เนี่ยนะมาจากอะไรลาภะสุภะมรณะสุภะด้วยเขาก็บอกเลยนะลาภะคือความโชคดีสุภะก็คือการขยับขยายเราต้องขยับขยายความโชคดีของเราจากอะไรอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานจากการงานที่เราทำบางคนเนี่ยนะเราได้ connection ดีแล้ว เราได้โอกาสที่ดีแล้วเราได้เห็นทางสว่างเห็นหนทางแล้วมองไปเห็นแล้วหรือเราได้ติดต่อแล้วนะแต่เรายังไม่ได้ก้าวเข้าไปตรงนั้นหรือเรายังไม่ได้มีการส่งอะไรเข้าไปเลยอ่ะเราได้ทุกอย่างแล้วนะแต่เรายังนิ่งอยู่มันเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยสูญเสียความมั่นใจกับอะไรบางอย่างเดินไปแล้วไปสะดุดเส้นอะไรก็ไม่รู้ทำให้เรารู้สึกว่ามันหมด passion พอมันหมด passion เนี่ยนะมันทำอะไรไปต่อยากแล้วในเวลานี้พิมพ์ต้องบอกว่าพอดาวพุธมาอยู่ร่วมกับดาวการงานเนี่ยนะสัมพันธ์ที่มรณะสุภะอย่าหมด passion เลยมรณะสุภะถ้าคุณหมดเมื่อไหร่แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยฉันมันเหมือนเหงาเหมือนหงอยเหมือนเศร้าเหมือนส้อยเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้ป่วยก็ไม่ใช่เหงาใจก็ไม่เชิงมันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาปิดมากั้นมีเจ้ากรรมนายเวรไหมมีอะไรไหมไม่มีค่ะมีแค่เราค่ะคุณนั่งอยู่ในเวลานี้ยังไม่พร้อมที่จะลุยสักทีทั้งที่โอกาสมาถึงหน้าประตูบ้านแล้วพฤศจิเนี่ยนะพิมต้องยอมรับเลยนะว่ามันเหมือนเราเองอ่ะมีความคิดความอ่านหรือมีประสบการณ์หรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในโซนในโหมดที่มันไปต่อได้ที่เราเดินหน้าได้แต่บางอย่างที่มันไม่ไปไหนสักทีมันเป็นที่ใจเราถ้าใจเราไม่พร้อมทุกอย่างมันจะไม่พร้อมในทันทีในเวลานี้พิมพ์ขอแค่ใจคุณพร้อมถ้าใจคุณพร้อมแล้วก็มาเรามาเจอกัน ในเรือนลาภะคุณไปอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้แล้วก็พิมพ์ต้องบอกว่าเฮ้ยเจ้าประจำตัวไปอยู่ในเรือนลาภะไม่พร้อมไม่ได้แล้วนะเพราะอะไรเพราะลาภะไปสู่พระมันจะเสียโอกาสมันจะเปล่าประโยชน์และมันจะทำให้เราช้าไปอีกหนึ่ง step ไม่ทันเพื่อนแน่นอนในเวลานี้ลุกและลุยเลยค่ะนะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่17สิงหาเลยค่ะคุณดาวอาทิตย์ค่ะคุณเดินก็มาอยู่ในเรือนการงานได้ตำแหน่งเกษตรการงานเป็นเกษตรอีกแล้วอ่ะตอนต้นเดือนน่ะถ้าไม่ลุยอ่ะตอนนี้เราจะเริ่มคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วนะเพื่อนไปหมดแล้วทุกคนไปหมดแล้วเรายังอยู่กับที่ยังอยู่ที่เดิมไม่ไหวและไม่ได้แล้ว17สิงหาถ้าวันนี้พิมพ์จุดไฟเผาคุณไม่ได้พิมพ์จะเผาตัวเองแล้ว <laughs> วันนี้มันจะต้องลุยให้ได้มากที่สุดแล้วนะเพราะอะไรดาวอาทิตย์เนี่ยนะเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนการงานคุณเห็นไหมใน12เรือนชะตาเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณแล้วมีความยิ่งใหญ่ด้วยก็คือได้ตำแหน่งเกษตรด้วยในเวลานี้งานของคุณเนี่ยมีสิ่งที่ฉายแสงมาแล้วบ่งบอกมาแล้วว่ามีคนชวนนะอาจจะไม่ได้ชวนอาจจะเป็นเส้นทางเดิมก็ได้อาจจะเป็นเส้นทางใหม่ก็ได้อาจจะเป็นเส้นทางที่2ก็ได้หรือเป็นเส้นทางที่คนเคยให้โอกาสเราแล้วแล้วเราไม่ได้ทำก็ได้มันจะเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผุดขึ้นมาในช่วงเดือนนี้แต่พิมพ์จะขอให้คุณเลือกสักสิ่งสักอย่างหนึ่งแล้วคุณจะได้ไปให้ได้แล้วก็ไปให้สุดด้วยเพราะอะไรจังหวะนี้เป็นจังหวะขาลุยเป็นจังหวะที่เราลุยแล้วเราลุ่งแน่นอน รุ่งเรืองนะไม่ใช่ลุ่งอะไรอย่างนี้นะรุ่งเรืองเฟื่องฟูเลยนะเพราะเป็นจังหวะที่ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในเรือนลาภะลาภะจะส่งผลในเรื่องของความโชคดีความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังทะลุเป้าเลยแหละ สำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงานส่งพอร์ตส่งประวัติส่งอะไรก็แล้วแต่ในเวลานี้ส่งได้เลยนะการงานเป็นเกษตรแบบนี้เนี่ยนะพยายามเปิดตัวเองพยายามเข้าหาโอกาสการที่เราเป็นคนดวงดีเนี่ยแล้วเราแบบไม่ได้เข้าหาโอกาสเราไม่ได้ enjoy กับสิ่งที่ดีกับเราเนี่ยนะบางทีดวงที่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเสียโอกาสได้เหมือนกันดวงเรายังดีเราไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เราไม่ได้เสียเงินเสียทองเราไม่ได้เสียอะไรทุกอย่างแต่เราจะเติบโต ต่อไปไม่ได้เราจะใช้ดวงดาวเราจะใช้โอกาสเราจะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในเวลานี้แบบชนิดที่ว่าเสียดายนะถ้าเราไม่ทำพิมต้องบอกว่าดวงดีเราต้องวิ่งเข้าหาโอกาสแล้วดวงดีในเวลานี้โอกาสที่วิ่งเข้าหาเราเราก็ต้องรับด้วยอย่าได้พลาดนะคะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่22สิงหาเลยค่ะคุณดาวศุกร์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะได้ตำแหน่งราชาโชคปัตตนิสุภะ คู่ของคู่ค้าคู่สัญญาคู่ที่ติดต่อไว้ทุกอย่างเนี่ย รีเช็คเลยคุณติดต่อเข้าไปเลยหรืออะไรเข้าไปเลยบางทีคู่ทำเซอร์ไพรส์ด้วยนะหรือมีในเรื่องที่แบบความตื่นเต้นหรือความรักที่สดใสมากขึ้น เอาเป็นว่าเรื่องคู่ก่อนเลยแม่ฉันก็ไม่อยากจะพูดเลยนะเรื่องคู่เนี่ยนะแต่ฉันก็ต้องพูดเลยเพราะเด่นเหลือเกินนะคะปัตตนิสุภะเนี่ยนะใครที่มีคู่ครองอยู่ในเวลานี้คู่ทำเซอร์ไพรส์เราคู่ดีกับเราหรือคู่เนี่ยนะมีในเรื่องของอนาคตที่ดีกับเราหรือคุณกับคู่เนี่ยมีการร่วมสร้างอะไรไปด้วยกันแล้วดีเพราะได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยที่สำคัญที่สุดอยู่รวมกับดาวพุธเนี่ยซึ่งเป็นดาวลาภะเนี่ยนะทำให้ตัวคุณกับคู่เนี่ยคิดเห็นทุกอย่างเหมือนตรงกันเป๊ะหรือมีอะไรที่ลงตัวมากขึ้นหรือคุณกับคู่เองมีการทำธุรกิจร่วมกันในช่วงเวลานี้การหาเงินหาทองร่วมกันในช่วงเวลานี้จะมีความสุขสมบูรณ์แบบมากขึ้นอันนี้เป็นเรื่องคู่ครองก่อนเลยเพราะนั้นใครที่มีคู่น่าอิจฉามาสำหรับคนโสดและอาจารย์พูดแต่คนมีคู่เนี่ยคนโสดในเวลานี้ใครที่เข้ามาในเวลานี้นะจะทำให้คุณมีความสุขสมบูรณ์ happy มากเลยกระปรี้กระเปร่ามากเลยทำให้คุณรู้สึกว่าโลกเนี่ยไม่ได้เป็นสีชมพูนะ เป็นสีแดงจดใจเหมือนข้างหลังฉันเลย มันมีอะไรที่รู้สึกว่ามันมีสีสันมากขึ้นชีวิตคุณจะดูดีมากขึ้นสำหรับความสุขในเรื่องความรักแล้วใครที่ยังไม่ได้มีคนคุยในช่วงเวลานี้ก็จะเริ่มมีแล้วมีคนนั้นคนนู้นคนนี้หรือบางคนสนุกกับการที่อยู่กับสังคมอยู่กับเพื่อนมีความสุขกับอิริยาบถหรือบริบทแบบนี้ที่มีเพื่อนเยอะมาก happy มากเพราะฉะนั้นในเรื่องความสุขทางใจในเวลานี้จะเริ่มสุขดีขึ้นแล้ว อีกขาหนึ่งของดาวศุกร์เนี่ยนะเขาเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็จริงนะแต่พอเขามาอยู่ในเรือนสุภะมันหมายถึงบางคนมีการโยกย้ายมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแผนงานก็ได้หรือเปลี่ยนบ้านย้ายบ้านหรือมีการทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยก็ได้ก็ทำให้คุณมีความสุขได้อีกอย่างหนึ่งหรือบางคนมีการเปลี่ยนบรรยากาศมีการเปลี่ยนทิศทางหรือมีการเดินทางไกลที่รู้สึกว่าคุณเองมีความสุขจากตรงนั้นแล้วได้โชคลาภจากตรงนั้นด้วยอีกอย่างคุณอย่าลืมนะสุขหมายถึงการเงินการทองในช่วงเวลานี้การเงินคุณนะ22 สิงหาเป็นต้นไปก็ดีขึ้นด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าพอส่งอะไรไปแล้วมันก็รู้สึกว่าเนี่ยขออะไรไปเครดิตก็ไม่ผ่านนะหรือมีการเงินการทองที่จ่ายเยอะเหลือเกินชักหน้ายังไม่ถึงหลังเลยพอถึงตรงกลางหมดแล้วตอนนี้แหละชักไปถึงเดือนหน้าเลยเรียกได้ว่ามีการขับเคลื่อนของการเงิน cash flow ที่ยาวขึ้นสายป่านคุณดีขึ้นการเงินการทองก็เริ่มดีขึ้นบางคนมีโชคลาภเด่นมีโชคลาภที่ดีขึ้นแต่ได้มาจากคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาหรือมีคนนำพามาให้นะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้พยายามรู้สึกเลยว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วอย่าไปคิดเยอะคิดมากจนทำให้คุณรู้สึกว่าฉันจะต้องตีกรอบพื้นที่ safe zone ล่ะยังไงก็แล้วแต่คุณเองก็ยังเป็นคนของสังคมอยู่เพราะว่าในเวลานี้พิมพ์ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนสัตว์ช้าของคุณไปอยู่ปูตะนะมันทำให้คุณรู้สึกว่าในเรื่องของเพื่อนใหม่สังคมใหม่หรือสิ่งแวดล้อมใหม่ยังคงดีกับคุณอยู่นะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่23สิงหาค่ะดาวเจ้าเรือนสัตว์ช้าที่เมื่อกี้พูดถึงเดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุ แล้วได้ตำแหน่งเกษตรนั่นคือดาวพระเสาร์นั่นเองพันธุเป็นเกษตรถึง2ดวงในช่วงเวลานี้มีเกณฑ์การได้ของใหญ่ได้บ้านได้รถหรือได้ชีวิตใหม่หรือได้สิ่งดีๆที่คุณรอคอยมานานรางวัลชีวิตนั่นเองหรือบางคนมีความสุขกับเรื่องอะไรศาสตร์ช้าจะได้มีการเปลี่ยนสังคมได้ไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เรารักหรือได้ไปทำอะไรที่รู้สึกว่ามันมีในเรื่องของสายสัมพันธ์ที่ดีขึ้นความสุขทางใจจะเริ่มมาแล้วนะในเวลานี้เสาถอยกลับมาเพื่อให้คุณรู้สึกว่าฉันต้องเตรียมแผนชีวิตฉันแล้วฉันจะทำอะไรต่อไปจากนี้ดีตอนนี้เนี่ยนะพันธุก็เป็นเกษตรด้วยดาวเสาร์ก็เดินลงมาช่วยทำให้เรารู้สึกว่าฉันจะต้องมีการวางแผนกรอบตรงนี้ให้ชัดเจนมากขึ้นบางคนเนี่ยปีนี้เป็นปีที่คุณจะมีการย้ายถิ่นฐานชีวิตเลยนะมันส่งผลทำให้ปีหน้าคุณจะมีชีวิตใหม่แบบถาวรชีวิตใหม่ในที่นี้มันจะต้องเป็นชีวิตที่ลงตัวมากๆเติบโตจากวันนี้ที่พิมพ์ต้องบอกไงว่าพิจิกหรือป่องของพิมพ์เนี่ยจะต้องเป็นป่องสายลุย ลุยแล้วลุ่งแน่นอนนี้บอกเลยว่าลุยแล้วต้องลุ่งแน่นอนแต่ถ้าคุณเงียบหงอยแล้วก็มันจะกลายเป็นคุณเศร้าสร้อยเผลอๆบางคนในเวลานี้ดาวมฤตยูที่เล็งลัคนาเนี่ยนะอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความกดดันมันมีนู่นนี่นั่นแต่เชื่อไหมมันไม่มีอะไรในกอไผ่เลยนะมันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดไปเองอ่ะพอมฤตยูมาเล็งปุ๊บเนี่ยหลายๆคนมีความคิดมากกังวลนอนไม่หลับกินข้าวก็ไม่อิ่มทำอะไรก็รู้สึกไม่มีความสุขมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่จริงๆในชีวิตจริงๆของเราเราต้องดูดาวประจำตัวของเราดาวประจำตัวอยู่ในเรือนลาภะไม่ได้เสีย ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนลาภะมีแต่สิ่งดีๆมีแต่นู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเราต้องคิดในมุมมองที่เราเห็นอะไรคิดแบบนั้นอย่าไปคิดเยอะเกินกว่าที่เราเห็นเพราะอย่างน้อยนะคุณต้องลืมไว้เลยว่าเฮ้ยอดีตฉันเคยเจ็บยังไงลืมไปเลยอดีตฉันเคยเป็นอะไรเคยเจออะไรมาลืมไปให้หมดพยายามใช้ชีวิตให้มันเป็นโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยคุณอะไรดีๆก็เมมไว้ เนี่ยภาพนี้สวยอะเมมไว้อะไรดีๆเราเมมไว้เมมไว้เพื่อที่เราย้อนกลับมาดูแล้วเราก็ยิ้มได้อะไรไม่ดีเหรอ delete เลยคุณformat ไปเลยคุณนะวันนี้ภาษาอังกฤษมาเต็มเลยนะนะมาต่อกันเลยค่ะคุณในวันที่25สิงหาค่ะคุณดาวพุธค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการงานพุธเนี่ยนะเดินเข้ามาอยู่ในเรือนกัมมะแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยเพราะฉะนั้นดาวพุธดวงนี้มาจากเรือนลาภะที่คุณไปอยู่บ้านเขาเนี่ยมาอยู่กัมมะเนี่ยนะ แล้วจะไม่ลุยได้ยังไง ไม่ลุยในเวลานี้เละเลยนะพิมพ์บอกเลยสิงหาคมเนี่ยนะเป็นจังหวะชีวิตที่คุณต้องลุยได้แล้วถ้ามิถุนาหรือกรกฎาช่วงนี้คุณยังรู้สึกว่าฉันเองอาจจะผ่อนแรงฉันเองอาจจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ยังไม่ค่อยทรงพลังทรงดีเท่าที่ควรเนี่ยอันนี้พิมพ์เข้าใจเพราะยังอยู่ในช่วงโหมดของดาวแต่ละดวงยังอาจจะไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้คุณเต็ม 100% แต่สิงหาคมเนี่ยพิมพ์ต้องยอมรับนะว่าพิจิกหรือป่องของพิมพ์เนี่ยดาวกลับมาสู่โหมดของการให้โอกาสให้สิ่งใหม่ให้ในสิ่งดีๆแล้วฉายแสงลงมาในเรือนการงานแล้วการงานในที่นี้เนี่ยนะได้ตำแหน่งเกษตรด้วยอยู่รวมกับดาวพุธเนี่ยนะสัมพันธ์กับลาภะมรณะบางคนมีการย้ายงานแล้วดีมีการเปลี่ยนงานแล้วดีหรือบางคนช่วงก่อนหน้านี้มีการออกจากงานโดยที่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ happy กับการออกแต่ในเวลานี้การออกจากงานของคุณกลับทำให้คุณ happy มากขึ้นเพราะคุณจะได้อยู่กับตัวเองคุณจะได้เรียนรู้ชีวิตใหม่หรือคุณจะได้มีการเริ่มต้นใหม่กับงานใหม่ที่คุณรู้สึกว่ามีความสุขกว่าเดิมโอ้ก่อนหน้านี้เสียใจในการออกจากงานแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าดีแล้วนะฉันจะได้ทำงานที่มีความสุขทันทีพอถ้าฉันไม่ได้ลงมือทำอะไรเองวันนี้ฉันก็จะไม่ได้เรียนรู้เลยว่าชีวิตเป็นยังไงแล้วการที่เราจะร่ำรวยหรือมีเงินทองหรือจะมีอิสระได้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการที่เราคิดทำอะไรเองเสียก่อนถ้าเราคิดทำอะไรเองเป็นนายตัวเองเมื่อไหร่แล้วก็ความร่ำรวยความสำเร็จในเรื่องการเงินการทองไม่ช้าก็ได้รับแน่นอนอันนี้มันจะเป็นบริบทของชีวิตคุณเลยนะแล้วสังเกตไหมว่าในเรื่องของคู่ในเวลานี้พอมีความสุขอ่ะคุณรู้สึกเลยว่าเอ้ยพอจิตใจฉันเริ่มฟูฟ่องมีความสุขต่อให้ฉันมีคู่หรือไม่มีคู่ในเวลานี้ฉันก็รู้สึกมีความรักตัวเองมากขึ้นแล้วเมื่อคุณรักตัวเองมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตอบโจทย์ว่าก็เริ่มที่จะมีความรักความสุขในมุมมองของมันรวมถึงเรื่องการทำงานหารายได้การเงินการทองที่ดีขึ้นความรักที่สดใสรวมถึงเรื่องชีวิตประจำวันหรือพื้นฐานครอบครัวหรือแม้แต่บ้านรถที่ดินที่เราอยากได้หรือความเติบโตในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินของคุณจะเริ่มมีมาตั้งแต่ตอนนี้พิมต้องบอกว่าดาวพระราหูในที่นี้ที่มาอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยส่งเสริมมาเพิ่มให้ช่วงเวลานี้จนถึงปีหน้าปลายปี69ป่องน้อยของพิมพ์เนี่ยจะมีบ้านที่อบอุ่นมีทรัพย์สินที่มีความมั่นคงแล้วก็จะมีในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่วันนี้เราจะต้องตัดความเหงาหงอยสร้อยเศร้าออกไปให้ได้ก่อนแล้วยืนหยัดอยู่บทบาทใหม่ของความมั่นคงมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกไปเลยว่าเราทำได้ลุยได้สายลุยนี่แหละจะทำให้คุณรุ่งโรจน์รุ่งเรืองแล้วก็เฟื่องฟูแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้พิมพ์ขอขอบคุณทุกท่านเลยที่ให้การต้อนรับพิมพ์เป็นอย่างดีขอให้ติดตามและตามติดและรักกันไปนานๆแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ